ตื่นโลกหมูยังบ่ต้องตาย
สบายดีพี่น้อง ซื้อมาม่า
สบายดีป้าลุง
ว่าอะไรยังไง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุงลูก
ไปไป
ไปสิว่า ดูพี่น้อง เอาว่าสบายดีพี่น้องมันก็สบายดีพี่น้องนำเสียบ ร่มมาม่ารวบ
มาพี่มาพี่
เริ่มต้มมาม่า ตำมาม่าก่อนพี่น้องเมนู
ไปยัง
เมนูตำมาม่านะจ๊ะตำมาม่า
ตะปะมาใส่ปลาหมึกนะ
ตำมาม่า
ตะปะมาใส่ปลาหมึกนะบ่
จะซื้อหรือเปล่า
เอาขอข้อปลาหมึกผมไปเก็บใส่ไว้นี่
เก็บปลาหมึกชื่อได้นะนะ
เออปลาหมึกบ่ชื่อบ่สิไปเจียวมา ผมก็อยากเล่าเราไปสิกินข้าว
นี่
เดินว่าเจ้าอยาก
เที่ยงเลยพี่น้องเลย มันล่มมันนี่ล่มแห้งอีกเลยพี่น้อง
ฮ้อนมือเดียว
ว่านี่นะพ่อพ่อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าลมอยู่แต่ว่ามันฮ้อนแต่ว่ามันลม
เออมันหักข้อ
ฮ้อนแต่ว่าลม
ล่มล่มแห้งหักข้อเนาะ
เออลมแห้งฮ้อน
โดยแม่ต้มยังกินลูก
เดี๋ยวของโตนะ
แม่ต้มยังกินลูก
บ่ท่านได้ล่างหด อันนี้ไปล่างอันนี้ก็เด้อ
นั่ง จังล่างดอกโอ๊ยบรรยากาศยังที่ไปทำงานอยู่
โอ้ย
ล่างยัง อืม
หยางลูกนี่เด้ นี่นี่ของเจ้านี่นี่ไปกินก็พอปะ นั่นดีนั่นดี นั่นดี นั่นดี เอออุ้มก็อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อน โอ้ย อยากเบิ่งประเทศนี้ เห็นแล้ว
น้ำกินตัวนี้มันเสียนมันเสียนมันเสียนตำมัน แข็ง
เออบ่ค่อยเป็นกิน
อาหารเมนูเที่ยงพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
ว่านี่ สบายดีปะลุง จะไหนว่าขอไปส้มน้ำมันซะ
สบายดีป้าลุง
มันหอดลูกมันหอดนะ
คือผสมของมันโอ้
โอ้เขาก็บอกกินแล้วมามันอยากเลย
สมตรงผสม
โอ้ยนะเฮ้ยมันไม่รู้ อย่าเฮ็ด
ลงลงลง เฮ็ดหยังเดียวนี่นะ แม่กับ เออเบิ่งว่าพอสิปิดนี่แม่กับบริจาค
เนี่ย
ปิดอี อันนี้ก็ลอกไว้หมดนะอย่าให้มันไหล
อ๋อการเห็ดเนาะ งับเขาน้ำมันแน่นเลย
อืม
เขาก็ว่าอยู่เขาปลูกไว้อย่างเงี้ย
โอ้ ใส่แล้ว เออนี่แม่กำลังต้มให้อยู่นี่ แม่ก็จักอยู่ไรเนาะบ่ต้มให้ลูกก่อนโอ้ย เออ เออเผ็ดเผ็ดเอามาให้แม่กินแล้วนะ แม่กิน กิน กิน เอาไปถ่ายอยู่นอกเนาะ กินแน่
ขวดมาใส่รถ
มาเบิ่งเบิ่งเอาถ้วยให้แม่นี่ เอาลงเบิ่งลงเดี๋ยวลงเบิ่งลง อืมกบกบกบ เดี๋ยวนะถ้วยมา
ไหน
มันจึงมีรสชาติ ยังลูกด้วย เออกบใหญ่กบใหญ่ ยังนี่มันคันคากบใหญ่กบใหญ่ โอ้โห ด้วย เออเออเออ
อ่ะอันนี้พักอันนี้ให้ดูพ่อ
เอาอย่าง กระลำ ล่างยังล่าง
โอ้ยหน่อยของ แต่
เออ
ซักให้มันเลย
เอา เอาตัวนี้นะ
เอาอีกมาซักให้เอาซักให้
เอาดูแล้ว
ซักซักไม่ได้แล้วมัน อุ้ยปวดอารมณ์แห้งเลยพี่น้อง แห้งอีร้อนเลยเนาะ
แห้ง ต้นไม้จนสิหัก ประมาณจัก สามสิบ สามสิบกิโลต่อชั่วโมงบ่จักเลยลม ความแห้ง ความแห้งของลมนี่แหละ
เปิดจ้ะ
อ๋อก็จะเคยจาง
อ่ะตัวมัน
โอ้ตกมาตกมาพอแล้วพอแล้ว อ่ามันเย็นจริง มันยังมาวนอยู่
ตีไปไปใช่ไหมตีไปไปใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์มาอย่างนี้
ไปได้กินแล้วก็ไปส่งหมอก่อน
เมื่อเราบอกอะไร
กลางนะ
ย่างบ่เลย
ยืนก่อน
แต่ย่างเรามา
มีบ่มาเชื่อ บ่มี
บ่บ่
นี่ โอ้มาเชื่อมน้ำมัน สาธุ
เราก็พูดดิมือเด้อ มือขาเด้อ
เอาไป ให้หนาเลย
เฮ็ดลูก เฮ็ดเฮ็ดกับปูสิตกใจ
หนักใจเด้
ปูสิตกใจ เอาแล้วบ่เครื่องตำเครื่องตำ อุ้ยเอาหมุนเสร็จมันเป็นยังไงกิน
ลวกไปจะไปว่ากัน มันสิเห็นอยู่เนาะ
ฮะ อันนั้นอันนั้น
ไปขุดกับหินเศษหินกระเด็นใส่ตาโอ้
กูใส่แม่
ไปสิโมมันจะกระเด็นใส่
ออกมาลูกออกมา คือเอาเด็กมาทำนะ นี่คือเอานั่นมันกินแต่ว่าเอาใส่ในนั้นมันกินนะ ไม่กินลูกไม่กิน
เอามันมากกระเซ็นกระทิ้น อันนี้เอา ได้ปะนี่นางลงผู้นางลงผู้
นี่มากินนี่มากินนี่มาทำ
นางไปนางลงหันไปนางกินหันมีสิมาปรุงใส่ นางลง
เอาบอกบอก
นางลงลูก เด้อสิขออยู่ที่นี่เด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังในหันบัดนี้
แนะนำตั้งนะลูก เป็นเสร็จ
ใครเอาน้ำมันเลยเฮ้ย ปลาแดกนะคันสิใส่รวมกันหมด ลืม
สี่ห่อเจ้าคนกันเอง
ยาสอง
นั่นแหละ
เอาเลยน่าจะขนม
บ่เห็น
เรายังพูดอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เห็นแล้ว ห้องมันออกมา
เอิญเรามาที่เขา ตามมาม่า
แต่ละว่ามันแต่แห้งข่อย
มันมันเอา
กรอบเต็ม
ไปกินอยู่ไซโมหน่อย
ห้ามห้ามห้าม แย่โหแห้ง
ก่อน ก่อน มามาไปใช้แล้วนะ ชนะอ้ายมาชนะอ้ายมาไปไป นี่นี่ นั่งก็ได้อ้ายนี่นั่งได้ด้วยนี่ เออกระยากระยา น้ำตาลใส่ยังอีก
จะใส่แล้วจะใส่ยังไงเลย
ใส่แต่น้ำตาล เอามาลงรถ เชื่อใจเมียว่าเมียเฮ็ดเสียไป
พอใส่แต่ไม่ได้เห็นไหม
เออแล้วแต่ แต่สิใส่อีกมันก็ บ่ไหวได้ให้กินเลย ใส่อีกบ่นี่ก็ได้
เมียจะเสียสิถือเนาะกิน ถือเสียเงินเสียทอง เงินหาเงินบ่ได้ได้สบาย จะเพชรเลย
โอ้มาพริกหาวหน่อย
ว่าเอาตำมาหุงมันก็หาหน่อยมากิน ต้องเผ็ดเลย
เอาลงมา
เอา
มาม่าพี่น้องใน ปลา เครื่องปรุงก็พอ ใส่เครื่องปรุงจะไม่พอ
บอก
จักซีมันก็ตาย
ที่มัน
มาสิ มัน
คนมันเข้ากันก่อน
มันเข้าแล้วให้มันเป็นน้ำ ตำเพิ่มก็ได้เด้ มันสิมุนเขาเจ้าว่า
กิน อ่ะนะนะ ไอ้น้องเอาไปซ้ำน้องพี่ดู คืนทางอยู่ประตูด้วย เป็นไรพ
จ้าง
ย่างก็ใส่นะนะ
มีดคอยจะปรุงใส่ โอ้ยมีดอยู่ในขาง จ้างจ้างที่จะบ่จะสุก
จ้างคือใส่ จ้างคือใส่เนี่ย
มันบ่จะสม
ป้าปานี่เสือซีมือเมีย จะบุเสื้อคะแนนจะปรุงใหม่
เอาจ้า งัวเฮาบ่
แค่อีจ่อย
อีใช่อีช่อ
อีแม่เฮ้ย
เออเห็นแล้วใช่อีช่อ
ต๊อกต๊อก
เห็นอีช่ออยู่
เงียบร้อยพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้า ตำมาม่ากินเที่ยงเนาะกินกับข้าว